สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราณบุรีครับ เขื่อนปราณครับ วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนปราณ เรามาหาปลากับพวกพี่ๆ นักแม่นปืนทุกคนครับ ของทีมปิเลชั่นกองทัพบก กลุ่มประเทศอาเซียนครับ ขึ้นมาวันนี้ผมเห็น ซึ่งเดี๋ยวผมรีวิวบรรยากาศครับ นี่จะเป็นบรรยากาศของเขื่อนปราณบุรีครับ บรรยากาศเขื่อนปราณบุรี เขื่อนปราณบุรีครับ ดู ฝนกำลังตกอยู่ครับ นี่ฝนกำลังตกอยู่เลย ดู อันนี้พี่อึ่งกับโค้ชตั้มครับ โค้ชของปิเลชั่นครับ ปิเลชั่นกองทัพบกกับพี่อึ่งตำนานครับ โอ้โห อยู่กับตำนานทั้งหลายครับ นี่บรรยากาศโคตรดีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ครับ โคตรดีเลยครับ ว้าว ว้าว เดี๋ยวผมไปทำอันนี้ให้ดูก่อน แล่ปลาให้ดูครับ เดี๋ยวผมแล่ปลาให้ดู ผมมีหน้าที่แล่ปลา อันนี้ครับ นี่ได้ปลามาแล้วครับ นี่ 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 นี่ครับ ปลาบ้านผมเรียกว่าหยาโพ หยาโพครับ นี่ โดยที่เป็นเชฟวีระ นี่ แต่นี่ตัวโบอ่ะ นี่สุบลูบงอ่ะ นี่ นี่ได้หลายตัว นี่สุบลูโบ นี่สุบลูโบเนี่ยเทีย เวกแลกว่านี่เลอปะยอคาสินา อะไรเข้าหยาโพแล้ว ไม่แลใครจะขึ้นแลกว่าเลอคาหยาโพ เดี๋ยวผมจะไปดูเขายิงปลากันครับ ว่าอยู่ข้างล่าง ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะไปทำการแล่ปลาครับ นี่ปลาที่พวกพี่ๆ ในทีมเขาไปหาปลาครับ ดู ชะโดสองตัว ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็สุดยอดเลย ก็สุดยอดฝีมือแล้ว มีหน้าที่ทำอันนี้แล้วก็ นี่ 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 ดู มีให้ดู โอ้โห ไปไหนก็เจอแต่วัว นี่ ไปไหนก็เจอแต่วัวครับ วัวกับผมนี่ไม่รู้เป็นอะไรกันไม่รู้ เจอกันตลอดเลย ดู โอ้ นี่เจอแต่วัวครับ อื้อหือ นี่ก็วัว ตอนนี้ก็วัว เป็นอะไรไม่รู้ครับ เจอแต่วัวตลอดเลย เจอแต่วัว ก็ตัวที่เราทำได้ โอ้โห ว้าว บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่แฟรงค์ครับ ดู อยู่กับพี่แฟรงค์นักล่ามือฉมัง ดู ฮ่าฮ่า อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นการแล่ปลาที่แบบทำให้มันเร็วครับ เพราะอาจจะผิดกฎยูทูบ แต่ว่าผมทำแบบเร่งสปีดเพื่อให้ได้คลิปที่แบบรวดเร็ว นี่ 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 ฝีมือผมนี่โคตรเก่งนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ดีมาก เก่งด้วย เรียนรู้แค่วันเดียวได้เลย เรียนรู้แค่วันเดียวทำการแล่ปลาได้เป็นสิบๆ ตัวในวันเดียวกันเลยครับ ติดตามตอนต่อไปครับ
นี่ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งตัว สองตัว ตัวเริ่มเลย ฝีมือครับ ฝีมือ บ๊ายบาย เดี๋ยวว่ากัน